โรงพยาบาลแสงตะวัน ยืนตระหง่านอยู่บนเนินเขา มองเห็นได้จากระยะไกล แม้ในเวลากลางวันก็ยังดูน่ากลัวอย่างประหลาด ผมและเพื่อนอีกสองคน บุกรุกเข้าไปในสถานที่แห่งนั้น ด้วยความตื่นเต้นปนหวาดกลัว มันเป็นการผจญภัยที่เราวางแผนกันมานานหลายเดือนแล้ว ภายใต้แสงแดดอ่อนจางที่ลอดผ่านหน้าต่างที่แตกหัก เสียงลมหวีดหวิวเป็นเสียงเดียวที่ดังสะท้อนภายในอาคาร พวกเราแยกย้ายกันเพื่อสำรวจตามความสนใจ แม้ว่าจะตกลงกันจะกลับมารวมตัวกันในอีก1 ชั่วโมงต่อมา ผมเดินลึกเข้าไปในโถงทางเดินที่มืดมิด มองหาอะไรที่น่าสนใจ ห้องทำงานเก่าของหมอผีคนหนึ่ง ดึงดูดสายตาผม ประตูไม้ผุพังเปิดแง้มอยู่เหมือนเชื้อเชิญให้เข้าไปข้างใน ภายในห้องเต็มไปด้วยฝุ่นละอองและกลิ่นอับชื้น แสงสลัวลอดผ่านม่านที่ขาดวิ่นทำให้มองเห็นโต๊ะทำงานที่เต็มไปด้วยเอกสารเก่าๆ กระจัดกระจาย ผมรู้สึกเหมือนถูกดึงดูดเข้าไปอย่างห้ามไม่ได้ ราวกับมีใครบางคนกำลังเรียกผมจากความมืด ผมเริ่มรื้อค้นเอกสารบนโต๊ะอย่างระมัดระวัง พยายามปัดฝุ่นที่เกาะหนาเตอะออกไป มีแฟ้มประวัติผู้ป่วยเก่าๆ รูปถ่ายขาวดำที่น่าขนลุก และจดหมายที่เขียนด้วยลายมือหวัดๆที่อ่านไม่ออก แต่สิ่งที่สะดุดตาที่สุดคือสมุดบันทึกเก่าแก่ที่ซ่อนอยู่ใต้กองเอกสาร มันถูกห่อหุ้มด้วยผ้ากำมะหยี่สีดำที่ซีดจางลงตามกาลเวลา ผมค่อยๆดึงมันออกมาอย่างเบามือ รู้สึกได้ถึงความเย็นเยียบที่แผ่ออกมาจากตัวสมุด หน้าปกสมุดถูกประดับด้วยสัญลักษณ์แปลกประหลาดที่ผมไม่เคยเห็นมาก่อน มันดูเหมือนจะเป็นอักขระโบราณที่ถูกสลักลงไปอย่างประณีต ผมเปิดหน้าแรกอย่างช้าๆ พบกับข้อความที่เขียนด้วยหมึกสีแดงเข้ม ความรู้ที่แท้จริงซ่อนอยู่ในความมืด มันหมายความว่าอย่างไรกันแน่ ผมพลิกหน้าต่อไป เริ่มอ่านบันทึกที่เต็มไปด้วยพิธีกรรมประหลาดที่อ้างว่าสามารถรักษาผู้ป่วยได้ด้วยไสยศาสตร์ ยิ่งอ่านลึกลงไป ผมก็ยิ่งรู้สึกถึงความวิปลาสที่แฝงอยู่ในบันทึกเล่มนี้ จิตใจของผมเริ่มถูกกัดกินด้วยพลังงานบางอย่างที่มองไม่เห็น มันกำลังพยายามจะบอกอะไรผมกันแน่
ผมจ้องมองตัวอักษรเหล่านั้นอย่างพินิจพิเคราะห์ มันไม่ใช่ภาษาใดที่ผมเคยเห็นมาก่อน ร่องรอยของหมึกซีดจางบ่งบอกถึงความเก่าแก่ แต่สิ่งที่น่าขนลุกยิ่งกว่า คือความรู้สึกที่ว่า ตัวอักษรเหล่านี้กำลังจ้องมองผมกลับ แสงสลัวจากโคมไฟฉายเงาบนหน้ากระดาษ ทำให้ตัวอักษรดูราวกับมีชีวิต กระดิกพลิ้วราวกับงูเลื้อย บันทึกเล่มนี้ถูกเขียนด้วยภาษาอะไรกันแน่ มันไม่ใช่ภาษาละติน ไม่ใช่ภาษาสันสกฤต หรือแม้แต่ภาษาที่ตายไปแล้วอย่างอียิปต์โบราณ ผมพลิกหน้ากระดาษไปมาอย่างหมดหวัง พยายามมองหาร่องรอยของคำที่คุ้นเคย แต่กลับพบเพียงสัญลักษณ์ประหลาดที่ซ้ำไปซ้ำมา ราวกับถูกออกแบบมาเพื่อปิดบังความลับบางอย่างที่ไม่อาจเปิดเผย ผมตัดสินใจกลับบ้านพร้อมกับบันทึกเล่มนั้น ความคิดจะทิ้งมันไว้ในโรงพยาบาลร้าง ดูจะเป็นความคิดที่โง่เขลา ผมรู้สึกราวกับว่าบันทึกเล่มนี้ได้เลือกผมแล้ว และผมก็มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องไขปริศนาที่ซ่อนอยู่ภายใน ผมเปิดคอมพิวเตอร์ แล้วเริ่มค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับภาษาโบราณและสัญลักษณ์ต่างๆ นานาประการ หวังว่าจะเจอร่องรอยที่สามารถนำไปสู่การถอดรหัสบันทึกเล่มนี้ได้ คืนนั้นผมใช้เวลาทั้งคืนอยู่กับการค้นคว้าข้อมูล จนกระทั่งแสงแรกของวันใหม่สาดส่องเข้ามาในห้อง ผมพบสัญลักษณ์บางอย่างที่คล้ายคลึงกับตัวอักษรในบันทึกในตำราเกี่ยวกับไสยศาสตร์โบราณ มันเป็นภาษาที่ใช้ในการทำพิธีกรรมติดต่อกับโลกวิญญาณ แต่สิ่งที่น่าตกใจยิ่งกว่า คือคำอธิบายเกี่ยวกับพลังอำนาจที่แฝงอยู่ในภาษาเหล่านั้น มันสามารถเปิดประตูสู่มิติอื่น และปลดปล่อยสิ่งที่ไม่ควรถูกปลดปล่อยออกมาได้ แล้วถ้าหากบันทึกเล่มนี้กำลังบอกถึงวิธีเปิดประตูบานนั้นละ่ะ ผมจะทำอย่างไรหากผมเป็นคนที่เปิดมัน
บันทึกเล่มนี้เริ่มคล้ายกับประตูบานหนึ่งมากขึ้นเรื่อยๆ ประตูที่ผมไม่แน่ใจว่าควรเปิดมันหรือไม่ ตัวอักษรที่ผมเคยเห็นเป็นเพียงภาษาโบราณ กลับกลายเป็นสัญลักษณ์ที่สั่นสะท้านด้วยพลังงานบางอย่าง พลังงานที่ทำให้ผมขนลุก และรู้สึกถึงความไม่สบายใจอย่างประหลาด ผมใช้เวลาทั้งคืนถอดรหัสสิ่งที่หมอผีในโรงพยาบาลแสงตะวันบันทึกไว้ และยิ่งผมเข้าใจมากเท่าไหร่ ความหวาดกลัวก็ยิ่งกัดกินผมมากขึ้นเท่านั้น ไม่ใช่แค่การรักษาผู้ป่วยทางจิตเวช แต่เป็นการควบคุม การบิดเบือนจิตใจ การใช้ความเชื่อทางไสยศาสตร์เพื่อจุดประสงค์ที่ผมยังไม่กล้าจินตนาการ พิธีกรรมที่ถูกอธิบายไว้อย่างละเอียด ตั้งแต่การเตรียมเครื่องบูชาไปจนถึงการร่ายเวทมนต์ ราวกับว่ามันถูกออกแบบมาเพื่อเปิดช่องทางให้สิ่งอื่นเข้ามา มีหน้าหนึ่งที่อธิบายถึงพิธีล้างบาปด้วยความวิปลาส พิธีที่อ้างว่าสามารถชำระล้างจิตใจของผู้ป่วยให้บริสุทธิ์ได้ ด้วยการนำพวกเขาไปเผชิญหน้ากับความกลัวที่เลวร้ายที่สุด แต่สิ่งที่น่าสะพรึงกลัวกว่านั้นคือสิ่งที่ถูกเขียนไว้ระหว่างบรรทัด การบอกใบ้ถึงสิ่งที่อาจจะหลุดลอดเข้ามาจากอีกฝั่งของประตู ผมเริ่มสงสัยว่าโรงพยาบาลแสงตะวันไม่ได้เป็นเพียงแค่สถานที่บำบัดผู้ป่วยทางจิต แต่เป็นประตู เป็นสถานที่ที่เชื่อมต่อโลกของเรากับบางสิ่งที่ไม่ควรถูกรบกวน รูปภาพที่วาดด้วยหมึกสีดำยิ่งทำให้ผมหวาดผวา ภาพของเงาที่ไร้รูปร่าง ดวงตาสีแดงก้ำที่จ้องมองมาด้วยความกระหาย และสัญลักษณ์ที่คล้ายกับรอยแผลเป็นบนจิตใจ ผมพยายามปะติดปะต่อเรื่องราวจากบันทึก พยายามเข้าใจว่าหมอผีเหล่านี้กำลังพยายามทำอะไร แต่ยิ่งผมพยายามมากเท่าไหร่ ผมก็ยิ่งรู้สึกว่าตัวเองกำลังถูกดึงดูดเข้าไปในความมืดมิด ความรู้สึกไม่สบายใจทวีความรุนแรงขึ้น ราวกับว่ามีใครบางคนกำลังจ้องมองผมจากมุมมืด ราวกับว่าบางสิ่งกำลังพยายามสื่อสารกับผมผ่านบันทึกเล่มนี้ ผมจะทำอย่างไรหากสิ่งที่อยู่ในบันทึกไม่ได้ต้องการแค่สื่อสาร แต่ต้องการที่จะออกมา
คืนนั้นผมแทบไม่ได้หลับ เสียงลมหวีดหวิวที่ลอดผ่านหน้าต่าง ราวกับเสียงครวญครางของผู้ป่วยทรมาน ภาพของโรงพยาบาลแสงตะวันยังคงวนเวียนอยู่ในหัว ราวกับว่ามันกำลังพยายามจะบอกอะไรบางอย่างกับผม ผมพลิกตัวไปมาบนเตียง พยายามสลัดภาพเหล่านั้นออกไป แต่ยิ่งพยายามมากเท่าไหร่ ภาพเหล่านั้นก็ยิ่งชัดเจนมากขึ้นเท่านั้น ผมเห็นภาพผู้ป่วยนอนอยู่บนเตียงเก่าๆ ดวงตาเหม่อลอยไร้แวว พวกเขาถูกพันธนาการด้วยสายหนังเก่าคร่ำครา ร่างกายสั่นเทาอย่างควบคุมไม่ได้ บางคนกรีดร้องอย่างบ้าคลั่ง บางคนพึมพำอะไรบางอย่างที่ผมฟังไม่เข้าใจ ใครเป็นคนทำเรื่องเหล่านี้กับพวกเขา และทำไมผมถึงต้องเห็นภาพเหล่านี้ เมื่อผมตื่นขึ้นในตอนเช้า ผมรู้สึกเหมือนไม่ได้นอนเลยสักวินาที ดวงตาของผมปวดร้าว และหัวของผมหนักอึ้ง ผมพยายามที่จะจดจ่อกับงานที่ต้องทำ แต่ภาพหลอนเหล่านั้นก็ยังคงตามหลอกหลอนผมอยู่ตลอดเวลา ผมเห็นภาพผู้ป่วยเดินวนเวียนอยู่ในออฟฟิศ ผมได้ยินเสียงกรีดร้องแว่วมาตามสายลม ผมเริ่มไม่แน่ใจว่า สิ่งที่ผมเห็นเป็นเรื่องจริง หรือเป็นเพียงแค่จินตนาการของผมกันแน่ ผมตัดสินใจที่จะเล่าเรื่องนี้ให้เพื่อนสนิทของผมฟัง เขาชื่อว่าชัย ชัยเป็นคนที่มีเหตุผล และมักจะมองโลกในแง่ดีเสมอ ผมหวังว่าเขาจะสามารถช่วยผมหาคำตอบได้ ชัย ผมคิดว่าบันทึกเล่มนั้นกำลังส่งผลกระทบต่อจิตใจของผม ผมบอกเขา ผมเริ่มเห็นภาพหลอนและฝันร้ายเกี่ยวกับโรงพยาบาลแสงตะวัน ชัยเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะตอบกลับมาว่า ภัทร บางทีคุณอาจจะเครียดเกินไป พักผ่อนบ้าง แล้วทุกอย่างจะดีขึ้นเอง แต่ผมรู้ดีว่ามันไม่ใช่แค่ความเครียด ผมรู้สึกได้ว่ามีบางสิ่งบางอย่างที่มากกว่านั้น บางสิ่งบางอย่างที่กำลังพยายามจะแทรกซึมเข้ามาในจิตใจของผม บางสิ่งบางอย่างที่ต้องการจะควบคุมผม บันทึกเล่มนั้นไม่ใช่แค่บันทึกธรรมดาธรรมดา มันคือประตูสู่ความมืดมิด แล้วผมจะปิดมันได้ยังไง ก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไป
แสงแดดสาดส่องเข้ามาในห้องนอนของผม แต่กลับไม่ช่วยให้ความรู้สึกเหนื่อยล้าจางหายไปได้เลย ผมพลิกตัวไปมาบนเตียง พยายามที่จะสลัดภาพพิธีกรรมแปลกๆที่ปรากฏในบันทึกออกจากหัว แต่มันเหมือนเงาที่คอยตามหลอกหลอน ไม่ว่าผมจะพยายามแค่ไหน ก็ไม่สามารถสลัดมันออกไปได้ ผมลุกขึ้นจากเตียง เดินไปที่หน้าต่าง มองออกไปข้างนอก มองผู้คนมากมายที่ใช้ชีวิตอย่างปกติสุข พวกเขาเหล่านั้นรู้หรือไม่ว่า มีบางสิ่งบางอย่างที่น่ากลัวกว่ากำลังคืบคลานเข้ามาตัวพวกเขามากขึ้นทุกที ผมเดินลงมาข้างล่างเพื่อหาอะไรดื่ม หวังว่าคาเฟอีนจะช่วยให้ผมตื่นตัวขึ้นได้บ้าง แต่ในขณะที่ผมกำลังจะเปิดตู้เย็น ผมก็ได้ยินเสียงบางอย่าง เสียงกระซิบแผ่วเบาที่ดังมาจากในห้อง เสียงนั้นเบาเสียจนผมเกือบจะไม่ได้ยิน มันเหมือนเสียงลมที่พัดผ่านทุ่งหญ้า แต่กลับแฝงไปด้วยความเย็นเยียบที่ทำให้ขนลุกซู่ ผมรีบหันไปมองรอบๆห้อง แต่ก็ไม่พบใครเลย ผมคิดว่าตัวเองคงหูแว่วไปเอง อาจจะเป็นเพราะพักผ่อนน้อยเกินไป แต่เสียงนั้นก็ดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ชัดเจนกว่าเดิม มันกำลังเรียกชื่อผม ภัทร
เสียงนั้นกระซิบ ผมแข็งทื่อไปทั้งตัว ความกลัวเริ่มกัดกินจิตใจของผมอย่างช้าๆ ผมพยายามที่จะบอกตัวเองว่ามันเป็นแค่จินตนาการ แต่มันเหมือนมีใครบางคนกำลังพูดอยู่ข้างหูผมจริงๆ ภัทร กลับมา กลับมาที่แสงตะวัน ผมรีบวิ่งออกจากห้องครัว กลับขึ้นไปบนห้องนอน ล็อกประตู และทรุดตัวลงนั่งบนเตียง ผมพยายามที่จะควบคุมสติของตัวเอง พยายามที่จะหาเหตุผลมาอธิบายสิ่งที่เกิดขึ้น แต่ไม่ว่าจะพยายามแค่ไหน ผมก็ไม่สามารถหาคำตอบได้ ทำไมเสียงนั้นถึงเรียกผม ทำไมมันถึงบอกให้ผมกลับไปที่โรงพยาบาลแสงตะวัน หรือว่าบันทึกเล่มนั้นไม่ได้เป็นแค่บันทึกธรรมดา แต่มันคือเครื่องมือที่ใช้ในการสื่อสารกับอะไรบางอย่าง อะไรบางอย่างที่กำลังต้องการผม ผมมองไปที่บันทึกที่วางอยู่บนโต๊ะ มันเหมือนกำลังจ้องมองผมอยู่ ผมรู้ว่าผมไม่ควรแตะต้องมันอีก แต่ความอยากรู้อยากเห็นก็เริ่มกัดกินผมอย่างรุนแรง ผมรู้ว่าถ้าผมไม่หาคำตอบ ผมคงไม่มีวันสงบสุขได้เลย ผมจะกลับไปที่แสงตะวันหรือไม่ หรือจะยอมปล่อยให้เสียงนั้นตามหลอกหลอนผมไปตลอดชีวิต
เสียงนั้นดังขึ้นเรื่อยๆ มันก้องกังวานอยู่ในหัวของผม ไม่ว่าผมจะพยายามกลบมันด้วยอะไร เสียงกระซิบแผ่วเบาก็ยังคงตามหลอกหลอน ผมไม่รู้ว่ามันต้องการอะไรจากผม แต่ผมรู้ว่าถ้าผมไม่ตอบสนอง มันจะไม่มีวันปล่อยผมไป ผมตัดสินใจแล้ว ผมจะต้องกลับไปที่แสงตะวัน กลับไปเผชิญหน้ากับสิ่งที่รอผมอยู่ณที่แห่งนั้น ผมขับรถไปตลอดทั้งคืน แสงจันทร์สาดส่องลงมาบนถนนที่ทอดยาว ราวกับไม่มีที่สิ้นสุด หัวใจของผมเต้นระรัวด้วยความกลัวและความตื่นเต้น ผมไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อผมไปถึง แต่ผมรู้ว่าผมไม่มีทางเลือกอื่นอีกแล้ว เมื่อผมมาถึง แสงตะวันยังคงตั้งตระหง่านอยู่ท่ามกลางความมืดมิด มันดูน่ากลัวและน่าขนลุกยิ่งกว่าครั้งก่อน ผมเดินเข้าไปในตัวอาคารอย่างช้าๆ ความเงียบปกคลุมทุกสิ่งทุกอย่าง ผมรู้สึกเหมือนมีใครบางคนกำลังจ้องมองผมอยู่ตลอดเวลา ผมเดินตรงไปยังห้องทำงานเก่าที่ผมเคยพบสมุดบันทึก ห้องนั้นยังคงอยู่ในสภาพเดิม ทุกอย่างยังคงวางอยู่ที่เดิม ราวกับว่าไม่มีใครเคยเข้ามาที่นี่เลย แต่มีบางอย่างเปลี่ยนไป ผมไม่รู้ว่ามันคืออะไร แต่ผมรู้สึกได้ถึงความเปลี่ยนแปลงนั้น
ผมสังเกตเห็นว่าสมุดบันทึกไม่ได้อยู่ที่เดิม มันถูกเปิดออกและวางอยู่บนโต๊ะกลางห้อง หน้ากระดาษถูกเปิดไปที่หน้าหนึ่งที่มีภาพวาดประหลาด ผมไม่เคยเห็นภาพนี้มาก่อน มันเป็นภาพของคนกลุ่มหนึ่งกำลังทำพิธีกรรมบางอย่าง ผมรู้สึกได้ถึงพลังงานบางอย่างที่แผ่ออกมาจากภาพนั้น มันทำให้ผมขนลุก ผมพยายามจะหยิบสมุดบันทึก แต่ทันใดนั้นเอง ผมก็ได้ยินเสียง เสียงกระซิบดังขึ้นใกล้ๆผม มันดังกว่าครั้งไหนๆ และผมก็สามารถเข้าใจสิ่งที่มันพูดได้ มันพูดว่า ยินดีต้อนรับกลับมา สู่บ้านของเจ้า เสียงนั้นมาจากไหน หรือว่ามันกำลังรอคอยการกลับมาของผม
เสียงกระซิบนั้นก้องอยู่ในหัวของผม ผมรีบหันไปรอบตัว แต่ก็ไม่พบใครเลย ห้องนั้นว่างเปล่า เต็มไปด้วยฝุ่นและเงา ผมพยายามบอกตัวเองว่ามันเป็นแค่จินตนาการ เป็นผลจากความเหนื่อยล้า และการอ่านบันทึกเล่มนี้มากเกินไป แต่ความรู้สึกว่ามีใครบางคนกำลังจับจ้องมองมาอย่างผมนั้น กลับรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ ผมหยิบสมุดบันทึกขึ้นมาอีกครั้ง พยายามเพ่งสมาธิไปที่ตัวอักษร พยายามหาคำอธิบายใด ๆ ที่จะช่วยให้ผมเข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้น ผมไล่สายตาไปตามตัวอักษรที่เรียงราย ราวกับว่ามันจะสามารถนำพาความสงบกลับมาสู่จิตใจได้ แต่แล้วสายตาของผมก็พลันหยุดชะงักที่ภาพวาด ภาพวาดเดิมที่ผมเคยเห็นก่อนหน้านี้ แต่คราวนี้มันดูแตกต่างออกไป ดวงตาในภาพนั้นดูเหมือนจะจ้องมองมาที่ผมโดยตรง ราวกับว่ามันมีชีวิต ผมรู้สึกขนลุกซู่ขึ้นมาทั้งตัว มือที่จับสมุดเริ่มสั่นเทา ผมพยายามที่จะละสายตา แต่ก็ทำไม่ได้ มันเหมือนกับว่ามีบางสิ่งกำลังดึงดูดผมเข้าไปในภาพนั้น ทันใดนั้นเอง ผมก็เห็นมัน เงา เงาที่เคลื่อนไหวอยู่ตรงมุมห้อง เงาที่ผมมั่นใจว่าก่อนหน้านี้มันไม่ได้อยู่ตรงนั้น มันค่อยๆขยับเข้ามาใกล้ผมอย่างช้าๆ ราวกับว่ามันกำลังจะเข้ามาแตะต้องตัวผม ผมพยายามที่จะขยับหนี แต่ร่างกายของผมกลับแข็งทื่อราวกับถูกสาป ผมได้แต่ยืนนิ่งๆ มองดูเงาที่ค่อยๆ คืบคลานเข้ามา ผมพยายามที่จะส่งเสียงร้อง แต่ไม่มีเสียงใดเล็ดลอดออกมาจากลำคอ
ผมเริ่มมองเห็นรายละเอียดของเงามากขึ้น มันไม่ได้เป็นแค่เงาดำทะมึน แต่มันมีรูปร่างที่คุ้นเคย ราวกับว่าผมเคยเห็นมันที่ไหนมาก่อน ผมพยายามที่จะนึก แต่มันก็ยากเหลือเกิน ความทรงจำของผมเริ่มเลือนลาง ราวกับว่ามีใครบางคนกำลังพยายามที่จะลบมันออกไป ผมมองเห็นมือ มือที่ยื่นออกมาจากเงา มือที่กำลังจะเอื้อมมาสัมผัสตัวผม มือนั้นทำไมมันถึงเหมือนกับมือของผมเอง หรือว่าเงาที่ผมเห็นนั้น มันคือตัวผมอีกคน
ผมพลิกหน้ากระดาษต่อไป ดวงตาเบิกกว้างเมื่อเห็นภาพวาดที่คุ้นเคย ภาพใบหน้าของผมเองถูกวาดลงบนหน้ากระดาษเก่าๆเหล่านั้น แต่ดวงตากลับว่างเปล่า ราวกับไร้ซึ่งวิญญาณ ผมอ่านข้อความที่เขียนไว้ด้านล่างอย่างตะกุกตะกัก ตัวอักษรเริ่มพร่ามัว ราวกับว่าหมึกกำลังละลายไปกับความชื้นในอากาศ เหยื่อที่สมบูรณ์แบบ นั่นคือสิ่งที่ถูกเขียนไว้ หรือว่าผมไม่ได้เป็นคนพบสมุดบันทึกเล่มนี้ แต่ถูกนำทางให้มาพบมันกันแน่ แสงสลัวจากโทรศัพท์มือถือส่องกระทบกำแพงห้อง ผมมองเห็นเงาของตัวเองสั่นไหว มันดูบิดเบี้ยว ผิดรูป ผิดจากที่ควรจะเป็น ผมรู้สึกถึงความเย็นยะเยือกที่คืบคลานเข้ามาในร่างกาย เหมือนมีใครกำลังจ้องมองผมอยู่จากมุมมืด ผมสูดหายใจลึก แต่กลับรู้สึกเหมือนกำลังหายใจเอาความวิปลาสเข้าไป หมอผีในบันทึก เขาไม่ได้รักษาใคร เขาแค่กำลังมองหาภาชนะ ภาชนะสำหรับอะไรบางอย่างที่ชั่วร้าย ผมเดินลึกเข้าไปในโรงพยาบาลแสงตะวัน ราวกับถูกสะกดจิต ผมสัมผัสได้ถึงพลังงานบางอย่าง มันรุนแรงและบิดเบี้ยว กำแพงเริ่มส่งเสียงกระซิบ เสียงเหล่านั้นเรียกชื่อผม ชื่อที่ผมแทบจำไม่ได้แล้ว ชื่อที่ถูกลืมเลือนไปนานแสนนาน ผมเปิดประตูห้องห้องหนึ่ง ห้องที่เคยเป็นห้องพักของผู้ป่วย แต่ตอนนี้มันเต็มไปด้วยสัญลักษณ์ประหลาด สัญลักษณ์ที่ถูกวาดด้วยเลือด กลางห้องมีแท่นบูชา แท่นบูชาที่ทำจากกระดูกมนุษย์ บนแท่นมีสมุดบันทึกอีกเล่ม เล่มที่เหมือนกับเล่มที่ผมเจอ แต่เล่มนี้กลับใหม่กว่า ราวกับเพิ่งถูกเขียนขึ้นเมื่อวานนี้ ผมเปิดมันออก ภาพแรกที่ปรากฏคือภาพของผม ภาพที่กำลังนั่งอ่านบันทึกเล่มแรก ภาพที่ถูกวาดจากมุมมองของใครบางคนที่กำลังจ้องมองผมอยู่ หรือว่าหมอผีไม่ได้ตายไปไหน เขาแค่รอ รอให้ผมมาถึงที่นี่ รอให้ผมกลายเป็นส่วนหนึ่งของแผนการอันชั่วร้ายนี้
หน้าสุดท้ายของบันทึกเล่มใหม่มีเพียงคำเดียว เขียนด้วยตัวอักษรสีแดงสด ยินดีต้อนรับกลับบ้าน ผมมองไปที่กระจกที่อยู่ข้างๆแท่นบูชา ภาพที่สะท้อนกลับมาไม่ใช่ภาพของผม ผมเห็นใบหน้าของหมอผี ใบหน้าที่เต็มไปด้วยความบ้าคลั่งและอำมหิต แล้วผมก็เข้าใจทุกอย่าง ผมไม่ใช่เหยื่อ ผมคือหมอผี ผมคือผู้ที่ถูกเลือกให้สืบทอดเจตนารมณ์อันชั่วร้ายนี้ หรือว่าผมเป็นทั้งเหยื่อและผู้กระทำในเวลาเดียวกัน
ความเย็นเยียบแผ่ซ่านไปทั่วร่าง ราวกับมีมือที่มองไม่เห็นกำลังบีบคั้นหัวใจของผม บันทึกในมือสั่นระริก พลังงานที่แฝงอยู่ภายในกำลังเรียกร้อง ปลุกเราให้ผมทำในสิ่งที่ไม่อาจให้อภัยได้ ภาพใบหน้าของคนไข้ที่โรงพยาบาลแสงตะวัน ภาพดวงตาที่ว่างเปล่า แต่เต็มไปด้วยความหวาดกลัวเหล่านั้น ฉายซ้ำไปมาในความคิด มันคือสิ่งที่ผมกำลังจะกระทำซ้ำงั้นหรือ คือสิ่งที่บันทึกนี้ต้องการจากผม หรือว่าทั้งหมดนี้เป็นเพียงภาพลวงตาที่สร้างขึ้น เพื่อหลอกล่อผมให้ตกอยู่ภายใต้อำนาจของมัน ผมเงยหน้าขึ้นมองเพดานที่ผุพังของห้องพิธี เสียงกระซิบแว่วดังอยู่รอบกาย ราวกับเหล่าวิญญาณที่ถูกกักขังกำลังพยายามสื่อสารบางสิ่ง บางสิ่งที่เป็นความจริง บางสิ่งที่ผมปฏิเสธที่จะยอมรับ ผมกำบันทึกแน่น พลังงานภายในเริ่มกัดกินจิตใจของผม ความคิดที่บ้าคลั่งเริ่มผุดขึ้นมาทีละน้อย มันง่ายกว่าไหมที่จะปล่อยวาง ปล่อยให้พลังนี้ควบคุม ปล่อยให้ความวิปลาสเกลื่อนกินทุกสิ่ง ผมจะสามารถหยุดยั้งความชั่วร้ายนี้ได้จริงหรือ หากทำลายบันทึกไป ความมืดมิดนี้จะหายไปตลอดกาลหรือเปล่า หรือว่ามันจะย้ายไปสิงสู่ในสิ่งอื่น แล้วผมจะยังคงเป็นผมอยู่ไหม หากเลือกที่จะต่อต้าน ความเจ็บปวดแล่นริ้วไปทั่วศีรษะ ผมทรุดตัวลงกับพื้น แสงสลัวลอดผ่านหน้าต่างที่แตกเป็นเสี่ยง สาดส่องลงมา ราวกับเป็นความหวังสุดท้ายที่ริบหรี่ ผมมองไปยังบันทึกในมือ ตัดสินใจที่ไม่อาจหวนกลับ ผมจะทำลายมัน ผมจะยุติทุกสิ่งทุกอย่าง แต่ขณะที่กำลังจะฉีกหน้ากระดาษ เสียงหัวเราะเย็นเยียบก็ดังขึ้นภายในหัว ผมรู้แล้วว่าสายเกินไปแล้ว ความมืดมิดได้กลืนกินผมไปหมดสิ้น ความวิปลาสได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของผมไปตลอดกาลแล้วเช่นกัน